คือทุกวันนี้กันเก็บงำมานานใช่ค่ะถึงเวลาแล้วที่จะบอกทุกคนได้สักทีสักทีเงี้ยค่ะมันเรืเ่องเดียวกับที่พ่อรองพูดเลยใช่ค่ะมันก็คือเร<อ>ื่องเดียวกันค่ะเพราะว่าใช้ลักนักแสดงรุ่นใหญ่หมดเลยค่ะอ,อุ้ยเสียงอะไรดังเนี่ยโอ้โอโยตกใจน,นึกู้นระเบิดแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะเราไม่ต้องถึงเดิอนกี่วันขอโทษนะครับแม่ไปกดกดซิลลี่ไวเรื่องนี้ทำไมเราถึง คือพี่เออะรู้สึกว่าอยากแนะนําคนในบ้านหลายๆคนที่ทุกคนยังไม่รู้จักให้ได้รู้จักไอเดียพี่ก็นั่งจินตนาการคือเป็นจินตนาการของตัวเองอะค่ะคือเราเป็นคนอยากทาละครแล้วเราก็คิดว่าเออบ้านที่เราอยู่ที่ภาคใต้อะค่ะ มันน่าจะเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งอ่งเดีวยวค่ะก็เลยพอตขึ้นมานั่งสืบขึ้นมาก็เลยดูว่าที่นี่ก็คืออาณาจักรกาพอลีอ่งเดีวยวค่ะเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นที่นี่อยงเดีวยวค่ะนะคะ,ะ,คะก็เลยตั้งชื่อว่ารักสาบสูนย์เพราะว่าความรักทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย2,000ปีที่แล้วแล้วมันสาบศูนย์ไปแล้วก็มาสู่เกิดไม่รู้กี่ชาติอ่งเดียวค่ะตามหาการอ่งเดียวค่ะเป็นพีเลียดด้วยอ๋อใช่ค่ะพีเรียดพีเรียดไปเมื่อ2,000ปีที่แล้วอะค่ะไม่ได้พีเียยดุค สุโขทยัยอายุธยาพี่ใหม่ก็เลยบอกว่าเหนื่อยหน่อยอเพราะว่าปกติพี่ใหม่จะทําทบุกเพเอะไรยเงี้ยค่ะก็ะจะเป็นอยุทยาแต่ของพี่เอเนี่ยค่ะ เป็นอนาจักรตาคอลลิงเนี่ยค่ะพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวพี่เออะค่ะเกิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ <c oughs> พอัดเรื่องมา <c oughs> <ๆ>เรื่อยๆรื่อแล้วก็น่าจะมีความรักแล้วก็ไม่สมหวงังอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็ทากจากกันแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดในโลกปัจจุบัน<อ>แล้วก็ตามไป,ไปหาอดีตอะไรเนี่ยค่ะมันเป็นที่มาที่ไปของคําว่าร,รักสาบสูญในเรื่องก็จะมีอดีตกับปัจจุบันสลับกันไปแล้วก็ซีจีที่ไม่แพ้แม่เบียที่ทุกคนเห็นนะคะแฟดแคท ทำให้เองไอเนียค่ะแล้วก็ดารานักแสดงก็แบบว่าเอ่อมาดิสายอนิต้าพ่อดองแม่แอลอัมพายเนียค่ะนักแสดงมากฝีมือเต็มไปหมดเลยเลยอยากให้ทุกคนมองซีรีส์ไของพี่เอว่าเหมือนคุณดูละครพี่เอทำอะค่ะแต่เป็นละครแนวใหม่ที่ตามใจหัวใจตัวเองที่อยากให้ทุกคนมองไอเนียค่ะอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรก็ไม่ทราบนะคะแต่มาจากความ ตั้งใจจริงๆ,ๆที่อยากให้ทุกคนได้ดูเนี่ยค่ะอันนี้ลงทุนเยอะไหมพี่เอเพราะว่าพี่เอเยอะค่ะลงทุน,ทนละครมานานมากใช่อันนี้ลงทุนเยอะเป็นพ่วงหน่วยการสร้างเลยค่ะเรื่องนี้<ม>เพราะเราไม่ได้งบมาจากช่องไเนะะี่ยค่ะเราก็มีงบตัวเองที่พี่เอขยันท <c oughs> ี่ทุกคนบอก <c oughs> ว่าเป็นที่รอยล้านหรือเปล่าก็คือน,นี่แหละค่ะ <c oughs> คือหาเงินเพื่อจะมา ทำละครตรงนี้ด้วยแล้วก็มีสปอนเซอร์ใจดีเล็กๆน้อยๆให้เรามาด้วยซึ่งน่ารักมากอเนี้ยค่ะก็เลยผสมผสานกันก็มาออกมาเป็นรักสามซุแสดงว่าที่ไปที่มาคือขายไข่พะโล้เพื่อมาสร้างซีรีส์วายอ่าใช่ด้วยอเนี้ยค่ะเปิดตลาดก็ด้วยอเนี้ยค่ะแล้วก็ทีมงานเนี่ยค่ะเวลาทํางานปุ๊บก็มาเอ่อเอาปัจจัยไปเพื่อซีรีส์วายอย่างเนี้ยค่ะเพื่อใจทุกคนได้ดูในละครเรื่องนี้อย่างเนี้ยค่ะทำไมต้องเป็นองศา คือพี่เออะอ,องศาคือจริงๆไม่ใช่อู๋กับองศาอย่างเดียวคือรวมเด็กรถใหม่บ้านพี่เอไว้หลายๆคนเลยให้พี่ใหม่มาแคตติ้งดูว่าคนไหนเคมีเข้ากันพี่ใหม่ก็บอกว่าอู๋กับอ,องศาหรือว่าทีมงานที่ช่วยกันแคตติ้งอะค่ะเคมีจูนกันมาก แล้วก็มีน้องๆเลโอน้องมอสน้องทาคินะคะน้องแพทน้องติทุกคนเล่นกันหมดเลยเลยอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มีติต้แล้วมีพี่จินจินนะพี่โน้ตวัชดาบูลมาอยู่ในเรื่องนี้หมดเลยออนแอร์ในช่อง3นะคะอันนี้ทุกคนันได้แต่นทุกคนได้ค่าตัวไหมหรือว่ามาเล่นเพื่อพี่เอบางคนก็เอ่อเล่นให้ฟรีก็มีค่ะแต่ส่วนมากพี่เอจะให้ค่าตัวเหมือนพี่แพทบอกว่า พี่แพทที่เป็นานแบบจากอังกฤษนะค่ะมาเล่นด้วยพี่แพทบอกว่าเรื่องนี้พี่แพทไม่เอาค่าตัวก็ได้พี่เออยากสนุกอยากสนุกแต่สาหรับคนอื่นมอบให้ค่าตัวอย่างทุกคนเออเขาเรียกว่าใช้ความว่าเหมือนกับให้ทุกคนเนี่ยครอันนี้เป็นตามที่พี่เอเคยพูดไว้ว่าอยากให้นักแสดงมีงานละครได้ช้างงานสร้างชื่อคือตัวเราเองส่วนหนึ่งอ่ะก็อยากดูฝีมือ ของนักแสดงที่รุ่นใหญ่ที่มากด้วยฝีมือเดียค่ะเหมือนอันโอลิเวอร์เดียค่ะพี่อันโอลิเวอร์พี่เอพศสินพี่วิกสะดุตเดียค่ะพี่โน้ตวัชระบู์เราก็อยากดูซึ่งไม่ได้ดูนานแล้วพี่เอก็เอามารวมแล้วพี่เอก็เป็นคนชอบดูฝีมือเพร่ะเขาแสดงก็พี่เอก็ได้ดูด้วยพี่เอก็เลยมีความสุขก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ดูด้วยเดียค่ะทุกคนจะได้มีความสุขเหมือนพี่พีเอมีความสุขแต่คนถามว่าพี่เอไม่เล่นด้วยในเมื่อแบบว่าเป็นการรวมญาติค่ะจับกันจริงนยเคี เอออ,อาจจะเล่นเป็นดอกหรือเล่นเป็นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันมีสัตว์เทพคือพี่เอดูหนังกีนเยอะอก็เลยบอกคนทำซีจีว่าขอใส่สัตว์เทพไปเยอะๆนะนะไอ้เนี้ยคนทำซีจีบอกว่ามันแพงนะพี่เออุ้ยตอนนี้ดูสุดสองสวรรค์อยู่ติดมากอไอไ้เนี้ยตอนช่วงทำอะค่ะขอเป็นแบบนั้นเลยนะคะ<อ>แก้แล้วแก้อีกค่ะเพื่อจะให้เหมือนในเรื่องนั้นแต่ประกบว่าก็ให้ทุกคนไปดูกันเองนะครับว่าได้ประมาณไหน ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ที่ไม่ได้เล่นนะคะก็เพราะว่าโมแต่หาตังมาผลิตละครนะคะก็เลยเป็นแม่ค้าขายอยู่ที่เอเอเอเฟนียค่ะก็เลยไม่ได้เล่นเนี่ยค่ะไม่มีคิวไปถ่ายนะครับถามว่าพี่เอวางงบประมาณเท่าที่ลงทุนไปคุณซีรีจริงๆอ่ะวางไว้แค่แค่แบบ10ล้านตายๆแต่ตอนนี้ค่ะอ่ะ20ล้านอะไรเนี้ยแต่ตอนนี้มันเกินด้วย CG ที่พี่เออไม่พอใจอย่างเดียค่ะคือหมายถึงว่า อยากได้ใหญ่กว่านี้ไอเดียค่ะก็มีแบบว่ามีเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดมันสัตว์เทพไอเดียค่ะเ,เราก็ต้องออกแบบด้วยอะไรด้วยไอเดียมันก็เลยเวอร์วังก็เลยบอกว่าตัวเล็กไม่ได้นะต้องตัวใหญ่มากๆขนาดเราทำหมูแม่เบีย้ยยางตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเ,เพราะฉะนั้นสัตว์เทพต้องตัวใหญ่ยิ่งกว่าไอเดียค่ะก็กลายเป็นปรากฏว่าก็เทงบไปเรื่อยๆๆไอเดียค่ะนะครับในแง่ของผู้จัดเรามองตลาดของซีรี่วายยังไงบ้าง,ะางนะวันนี้ที่พีเอจริงๆอ่ะสำหรับพีเออ่ะพีเอไม่ได้ ไม่ได้คาดคิดว่ามันเป็นซีรีส์วายเลยอ่ะพี่เอคา,าดคิดเหมือนเป็นละครเออซีรีส์ปกติเลยแต่ความรักของคนในซีรีส์พี่เอบอกคนเขียนบทว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้มันรักกันแบบไหนก็ได้ให้มันเจอกันเองรักกันเองคือไม่ได้แบบว่าเหมือนบังคับรักอะ่ะที่ต้องเป็นแบบว่าเออ ตีกับพี่ต้องต้องเจอกันแล้วต้องสปาร์กันไม่ใช่ให้มันดูแบบว่าไปเื่อยใช่เนี้ยแล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่กันหมดเลยติตาก็เล่นคุณหมอมิน่าซึ่งเป็นนางสาวเชียงใหม่เนี้ยค่ะก็มาด้วยเี้ยค่ะมียูริแอบแฝงด้วยค่ะไม่ได้มีวายอย่างเดียวเนี้ยเุใจกับที่ไอ้ทีเซอร์ไงเพราะหลายคนก็ชมว่าเคมีมันไปได้ใช่พี่เอกก็ดีใจเพราะว่าเวลามาวงการวายแล้ว มันจะเซนเทีไเดียะค่ะวัวคนจะแบบมองว่าเออใช่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอยากทําทุกอย่างอะค่ะเติมตลอดเติมตังตลอดให้มันดูแบบว่าให้มันดูแบบว่าทุกคนจะไม่ต้องว่าพี่เอได้อะว่าเหมือนขี้เหนียวทำนี่เดียวค่ะพี่เอก็เลยใจดีไอเดียเหมือนกับที่ทุกคนมองว่าพี่เอใจดีก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูผลงานที่ใจดีของพี่เอไอเดียวค่ะนะคะให้พี่เอฝากว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับวันที่8ตุลาคมนะคะเวทหลังละครค่ามอเดียค่ะ ก็ต่อด้วยละครของพี่เอเลยอย่างเดียค่ะรักสาศูนย์นะคะว,วันที่8ตุลา8ตุลาค่ะแล้วเปิดตัวแถลงข่ขาวใหญ่นะคะเชิญทุกคนด้วยนะคะ,ะที่วันแบงคอกนะคะวันที่2ตุลาคมอย่างเดียค่ะนะคะ,ะ,ะ,ะพี่เขาทำพี่อ้ําหน่อยวันนั้นพี่อ้เป็นลมกรงสมภาตรเป็นหลักการค่ะงานเขาเป็นยังไงบ้างคือแบบวันนั้นค่ะอกเออคนเยอะมากในตลาดอ้ําอ้๊อนะคะน้องอ้๊อก็แบบว่าเวลาคนเยอะแล้วแบบว่ามันอัดแน่นแล้วน้องอ้๊ก็เหมือนกับว่า หน้ามืดนิดหน่อยด้วยน้องอ้ําอะค่ะเป็นคนทําอะไรแล้วตั้งใจมากเหมือนเขาทําอ้ําแฟของเขาอะค่ะเขาไม่หลับไม่นอนเลยค่ะเขาเช็คทุกอย่างนะคะเช็คถึงตีสี่ตีห้าก็ยังนั่งเช็คอยู่เลยอย่างเนี้ยค่ะเวลาเสร็จงานปุ๊บก็มาทํางานต่ออาจจะเจออากาศที่อากาศน้อยอย่างเนี้ยก็เลยแบบว่าเป็นลมอย่างเนี้ยค่ะแต่เวลากินน้ำอ้อยเอน้องอ้ําก็ชื่นใจขึ้นมาเลยนะคะอ้อยเอ็นขายของนิดนึงอย่างเนี้ยค่ะพี่คนมีกากบอกให้เขา เราเีปล่อยวางบ้างไหมเพราะว่าเขามาทุกวันเข<อ>าบอกอทุกวันเลยค่ะแต่ก็ไม่ใช่นิสัยน้องอ้ําเค่ะที่ปล่อยวางไางเรื่อค่ะเตะทุกอย่างเลยค่ะเขาอยากให้ร้านค้าทุกคนขายได้่างเนี้ยแล้วทุกคนแต่ทุกคนก็เป็นเศรษฐีออกไปจากงานอ้ำอ้๊หมดเลยนะคะอ๋อใช่ใช่ค่ะทุกคนขายของงานพี่อ้ำอมาค่ะได้กันคนนึงแบบมหาศาลไอ้เนี้ยพี่อ้ำแกก็อยากให้ทุกที่อะค่ะก็ค้าแม่ขายอะ รู้สึกมีความสุขแล้วรู้สึกเออเขาเรียกว่าเออได้กําไรเยอะๆไอเนียค่ะแกก็เลยต้องดูทุกท,ทุกเมตรไอเนียก็เลยอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างไอเนียค่ะนะคะกแสดงว่ายืนยันว่าที่ทํามาเดือนที่แล้วไม่ได้กําไร ก็ยังไม่ได้แบ่งยังไม่ได้คุยกันเลยเดียวค่ะยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ยังไม่ได้คุยกัะยังไม่ทราบตายยี่สีตายแล้วยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ทราบตายพี่เอเป็นไงบ้างที่ที่ร้อค้าปรึกษาเขาแล้วตลาดมาต้องมาเป็นรูปร่างสมรู้พี่เอดีใจตรงไหนหรือบปก่าพี่อ้ําออกจากบ้านเวลาออกจากบ้านแล้วเอฟซีพี่อ้ําหรือว่าทุกคนที่รักพี่อ้ําได้มาเจอเดี๋ยว อย่างนั้นอ่ะไม่ทราบว่ามีโอกาสไหนที่ให้ทุกคนได้เจอกับพี่อ้ํเหมือนเดียวเพราะทุกวันนี้พี่อ้ําก็เหมือนอยู่แต่บ้านตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเป็นแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขและทุกคนก็มีความสุขเหมือนมอบความสุขให้กับทุกคนเพราะว่าพี่อ้ําได้เจอคนที่พี่อ้ํารักและเขารักพี่อ้ํเหมือนเดียวเขาแสดงว่าทุกคนปวดคิดถึงใช่ทุกคนปวดคิดถึงและพี่เอก็หาวิธีอยู่แล้ว แล้วแม่พี่อ้ําก็แบบอยากให้พี่อ้ําออกไปนอกบ้านบ้างเพราะทุกวันนี้พี่อ้ําอยู่แต่ในบ้านอย่าเดียวก็รู้สึกดีใจที่พี่อ้ําแบบว่าได้มาทํางานแล้วก็ใส่ใจทุกวันวันไหนที่ไม่มาโทรตลอดเวลาบอกว่าอ่าพี่เอสลับกันนะเดี๋ยว้องอ้ําไป5วันอีก3วันอ้ําไม่ได้ไปพี่เอต้องไปช่วยดูนะไปตรวจอะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็ก็ไปด้วยแล้วก็เปิดร้านเออทั่วบ้านเอด้วยก็เลยไปเรียกลูกค้าด้วยแล้วก็ไปช่วยดูงานพี่อ้ําด้วย2อย่างควบคู่กันไปอย่างเดียวค่ะเป็นการได้เปลี่ย ใช่ค่ะเป็นโครงการแรกเปลี่ยนอย่างไรคุาบอกว่าตลาดล่า,ลาสุดมีนายทุนมาร่วมด้วยค่ะพี่พกอ,อ๋อพี่พกเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวค่ะไ <sponsor S 2> ม่ใช่อะไรก็ไม้ชใช่ใช่สปอนเซอร์ค่ะพี่พกสปอนเซอร์มีปนันชิตามีมาดามฟินมีเออ่ของพี่พกไอเดียค่ะแล้วก็นั่นแหละค่ะพี่พกเป็นสปอนเซอร์ด้วยอย่างไรคนอย่างไรคนคือพี่อทุกคนก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้พี่อ้ําได้นะคะ กราบนะคะทุกคนข<อ>าเข้ามา,าได้เยอะๆเลยนะคะพี่อ้ําชอบอย่างเดียคะ่ะอันนี้ไม่แค่สปอนเซอร์อย่างเดียวหรือว่ามันมีอะไรที่ไม่กับไม่รู้ไมไม่มีอะไรคะ่ะเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวจริงๆพี่เอเป็นคนแรกที่พูดกับพี่พกเลยซ้ำวันนั้นไปงานวันเกิดต้องหนูแหวนบอกพี่พกขา เนี่ยพี่อ้ําจะตัดตลาดอ้ําอ้ําแฟเนี่ยพีอ่อขอสปอนเซอร์พี่พกหน่อยได้ไหมคออ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้พี่อ้ําไปปิดนะคะพี่เปิดเดี๋ยวนี้นะคะ่ะเดี๋ยวนี้ค่ะสุดท้ายพี่อ้ําโทรไปคุยดียว,ว่าแพ็กเกจจะเป็นแบบไหนเนี่ยขายแพ็คแพ็ก,พก, 1, พก, 2, พกหนะะึ<อ>่งแพ็คสองแพ็กสามเดี๋ยค่ะพี่อ้ําเป็นคนจัดการที่เคยสนิทก,กันมาก่อนแพ็คนี่คือราคากันเองไหมหรือว่าพี่ไม่พี่ไม่ทราบเลยค่ะคือจําไม่ได้ไม่จำไม่ทราบไม่จำไม่ได้เดี๋ยวนี้ค่ะไม่ได้เดี๋ยวนี้ค่ะแต่ไม่มีอะไรให้ลุ้นไหมครับผม น่าจะต้องถามพี่อ้ําเองเลยเดีย๋ยวกาเดี๋ยวพี่อ๋าว่าตอบแทนคนอื่นเลยเนื้อตกาแต่พี่อ้ําพี่ซิกอรว่าหลายคนลุ้นเพราะเห็นภาพตั้งแต่สี่ความเหนเซนทรัลร้านพามันแต่พี่อ้ําแกก็พาเพื่อนชายไปหลายคนนะครับที่เลือวานก็แบบเป็นเพื่อนแกโตอย่างนี้เหรอครับใช้เป็นโต้เลยพี่เอเอลย่างเงี้ยว แสดงว่างานหน้าเดือนหน้าเดี๋ยวต้องไปถามใช่ไหมใช่เขาจะจัดทุกเดือนนี่ใช่ใช่ค่ะตุลานี้มีแล้วเดี๋ยวค่ะที่ไหนครับเดี๋ยวพี่เอมน่าจะประกาศเองเดี๋ยวค่ะนะคะที่พีเอ๊จำได้ถ้าไม่ผิดนะคะน่าจะเดอะมอลล์บางแคเดี๋ยค่ะใช่ดีเลยตรงนั้นพี่เอจะได้ไปสะดวกพี่จะได้ไปบ้านนับชนชัาต่อเดี๋ยค่ะนะคะเดี๋ยวค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับ